ฝนตกหมดมื้อหมดคืนเลย จนหนาวเอาโลด สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศสายฝนค่ะ ทุกคนค่ะ รินปรอยๆ ตอนนี้ นี่คือว่าจะหยุดแล้วเนาะค่ะเนาะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน ทุกคนค่ะ จนฮอดบ่าย ยายเพ็ญว่าสิค่ำพุ้นละ เบิ่งจากบรรยากาศ มัวไปหมดเลย บรรยากาศเน่ามื้อนี้ ตกหมดคืน ตกแฮงพร้อมเลยยามมื้อคืน น้ำโหงหมดค่ะทุกคนค่ะ ฝั่งทางพุ้นป่าหญ้ายายเพ็ญ ฟากต้นมะม่วงอะ โหงหมดเลยตอนนี้ อึ่งฮ้อง มื้อคืนสนั่นหวั่นไหว ทุกคนว่าน้ำไฮ่นา จากที่ก่อนหน้านี้มันบ่โหงเนาะ น้ำบ่โหง น้ำบ่กักขัง ตอนนี้กักขังแล้ว เพราะว่ามันตกแต่มื้อคืน เอาอยู่หมดคืน แต่ว่าดีที่ฟ้าบ่ฮ้องแล้วก็บ่ลมแฮงค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ยายเพ็ญก็เลยได้ส้มตำกุ้งลวก ขนมจีน ผักหลายๆ มากินกับบรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ใกล้ ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะ มาค่ะทุกคน ตำบักหุ่งเฮิมเนาะค่ะเนาะ ขนมจีนกุ้งลวก ถึงมือถึงช้อนแล้วนี่ แต่ขนมจีนมาเมื่อวานแหละ นะ เมื่อวานยามแลงก็กินยำเลย ยำบ่แม่นน้อยๆ มื้อเช้านี่แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ หลานก็ไปโรงเรียนบ่ได้ เพราะว่าอาการบ่ทันได้ดีปานใด แถมฝนตกแฮง บ่อยากให้ผ่าฝน ช่วงที่เด็กนักเรียนสิไปโรงเรียนน่ะ ตกอย่างแฮงเลย มื้อเช้านี่ ไปโรงเรียนบ่ได้ อีกอย่างหนึ่ง ถึงบ่ตกแฮงก็ไปบ่ได้ เพราะว่ายังบ่ทันได้ดี ยังมีไอ มีไอ ยังมีไข้อยู่ จ้าเป็นอีหยังค่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ มีแต่เรื่องให้คิดให้กังวลเลยมีแต่เรื่องอันนี้เลยตอนนี้ ตื่นเช้ามากะ ได้รับข่าวบ่ดีจากทางไกล จาก อเมริกาค่ะทุกคนค่ะกำลังคิดหนักเลย จะเป็นกับคุณทิมตอนนี้สงสาร คุณทิมกับพ้องกัน ทุกคนค่ะ กุ้งลวก กินเป็นหมูเมียงไปเลย ข้าวเราเนี่ยไล่หยังวะติ เดี๋ยวบอกสู้ฟังเนาะค่ะ ข่าวบ่ดี แม่ย่า ล้ม มันเป็นพื้นที่ต่างระดับทุกคนค่ะเป็นพื้นที่ต่างระดับ ล้ม แล้วตอนที่ล้มเนี่ย สมมติว่าล้มจังมือนี้เนาะ แล้วเรามาเกิดอาการ มือถัดไปจังซี่ไหมคะทุกคนค่ะ อ่ะจังล้มเมื่อวานแล้วมาเกิดอาการมือนี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วที่นี่ คุณทิมเนี่ยโทรหาแม่ย่ำมื้อเช้าเนาะ แล้วก็บอกให้คุณทิมฟังว่าฉันไม่รู้เป็นอะไรฉันเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ว่าสั่น เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ เรา80กว่าสิ90แม่ทุกคนเราลืมว่าเราล้ม เราลืมมาเราล้ม เราเจ็บคิงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเราเป็นย้อนหยัง ลืมมาจากของล้ม ตอนนี้ หลงหลงลืมลืมก่อนหน้านี้ยายเพ็ญเคยบอกเนาะขนมว่าแม่ยายยายเพ็ญเริ่มหลงหลงลืมลืม แล้วตอนนี้คือลืมแม้กระทั่งว่าเจ้าของเนี่ย เจ็บ โตเนี่ยเจ็บเพราะหยังว่าเจ้าของล้มบ่ฮู้ จำบ่ได้ น้องชายโทรมา บอก เพราะว่า ผู้ที่เพิ่นก็โทรไปแม่ย่าเพิ่นก็บ่ได้รับสายเนาะ บัดนี้น้องชายเลยโทรมาบอกว่าเขาโรงพยาบาลทุกคนค่ะเขาโรงพยาบาล เขาโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้ก็คือหลงๆลืมๆจำอิหยังบ่ค่อยได้ หลายมื้อแล้วว่าซั่นว่า เขาโรงพยาบาลเนี่ย มื้อนี้รู้สึกว่าจะเป็นมื้อที่3คนเฒ่าเข้าโรงพยาบาล3มื้อถือว่าหลายเด้หลายมื้อเด้ถือว่าหนักเด้ ล้มจำบ่ได้ ถ้าจำบ่ผิดก็ว่ามันพื้นที่ต่างระดับเป็นบันไดนะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็ ล้มแล้วก็กิ้งไปอีกตกไปเลยนะคะทุกคนค่ะตกไปข้างล่างเลย ว่าจะว่าจังซั่นล่ะ แต่ว่าในตอนนั้นน่ะ ตอนที่เราล้มน่ะเราก็สิบ่เก็บบันไดนี่ มันมาขึ้นที่หลังสิแม่ค่ะทุกคนค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ ลูกๆทุกคนก็ห้ามบ่ให้ขับรถไปช้อปปิ้งเองเด้ ว่าเราหลงๆลืมๆแล้ว บ่อยากให้ขับรถแล้ว เราก็ไป บัดทีนี้นี่ ประสบอุบัติเหตุอีกที่บัดนี้ มึงเราสิเป็นจั่งใดอาการเราก็ว่ามันหนักอยู่เด้ค่ะทุกคนค่ะหนักอยู่ คนเฒ่าเนาะ ตกลงไปข้างล่างเลย ล้มตะพื้นต่างระดับแล้วก็ตกลงไปข้างล่างเลยก็สิหนักเติบอยู่เด้ เพราะว่าเราสิใกล้สิ90แล้ว น้องชายก็เลย ผลัดเปลี่ยนกันไปเบิ่งกับน้องสาว ผลัดเปลี่ยนกันไปเบิ่ง น้องชายคนอยู่ไกลแบบเฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานแบบ ต่างจังหวัดจังซี่แหมค่ะทุกคนบ่ได้อยู่บ้านตลอดเด้งานของเพิ่นต้องบินไปรัฐนั้นรัฐนี้จังซี่นะคะ น้องคนอื่นๆนี่คือเขาอยู่ไกลเติบ ทีนี้น้องชายก็เลยเอาเบอร์โรงพยาบาลห้องที่ย่าอยู่นะให้คุณทิม โทรไปก็บ่มีคนรับมื้อแลง เราสิโทรไปอีก มื้อแลงก็สิเป็นยามมื้อเช้าอยู่ทางพุ่นเนาะ เพราะว่าแม่ย่ากับเราเนี่ยคุยกัน แทบทุกมื้อแม่นบ่ได้คุยก็คือเว้นมื้อจังซี้แหมค่ะทุกคนค่ะ คุยกันประจำ ลูกคนอื่นๆก็ยังบ่ได้คุยดูส่ำเราจังซี้นะคะ ช่วงที่เรามาแต่งงานยายเพ็ญน่ะเราบอกยายเพ็ญเนี่ยแม่ย่ายายเพ็ญเนี่ยว่า เห็นยายเพ็ญดูแลครอบครัว เป็นพี่ใหญ่แล้วก็ดูแลครอบครัวเพิ่นก็เลยว่าเหมือนทิม เพิ่นมาเพิ่นมีลูก หลายคนก็มีลูกเราคนนี้คนเดียวมีทิม only ทิมแล้วว่า ที่ดูแลเราแล้วว่า ได้ไปกระจำเลยเท่าซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ห่วงเด้ทุกคนตอนนี้ห่วงแม่ย่าอยู่ บ่ได้อยู่ไกลอยู่หยังดอกแต่ว่าก็ เวลาโทรมาจังซี่ยายเพ็ญก็ say hi say hello เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ ยายเพ็ญก็รับปากแม่ย่าเด้ ว่าสิเบิ่งลูกชายเรา ให้เรา เวลาเห็นยายเพ็ญมา say hello say hi จังซี่เวลายายเพ็ญว่าเดี๋ยวฉันไปทำงานต่อก่อนนะก็ปล่อยเราคุยกันกับลูกชายเราต่อสิเนาะ ให้น้ำตาไหลเด้ น้ำตาไหล น้ำตาไหลสิให้ แล้วสิเป็นแบบนี้แม่ย่ายายเพ็ญน่ะยายเพ็ญเคยบอกสู่ฟังอยู่เนาะค่ะเนาะกับลูกชายคือกัน อุ้ยลมแห้งเลยค่ะทุกคนกล่องยายเพ็ญน่ะโยกไปโยกมาเนาะค่ะเนาะ ก่อนแล้วสิ วางสายกับลูกชายจังซี่ก็น้ำตาไหลอ่ะทางนี้ลูกชายนี่ก็ไหลคือกัน <laughs> สิเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เราป่วยที่ทุกคนเข้าโรงพยาบาล ก็ห่วงอยู่คุณทิมก็ห่วงคุณทิมห่วงแฮงห่วงแม่แฮงตอนนี้เป็นข่าวที่บ่ดีเลยทุกคนมื้อนี้ เบิ่งทีล่ะจะอีหยังอะโลด แฮงแต่จมอยู่นี่ว่ามีแต่แนวเจ็บๆเป็นๆว่าหันก็ว่าเล่าเนาะแล้วก็ว่ามาหลานก็ทันได้เศร้าอีหยังเลยนี่ก็ได้ยินข่าวแม่ย่าบ่ดีเด้นี่ จังใดเนี่ย ส่งอยาก สิคุยกับคุณทิมนำอยู่ยายเพ็ญอยากให้เราไปเบิ่งแม่เราแหม เอาบอกตรงๆเนาะอยากให้เราไปเบิ่งแม่เราเพราะเราเฒ่าขนาดนี้แล้ว เราจะบอกแบบภาษาบ้านเฮาเนาะคนเฒ่าขนาดนี้แล้วแหมก็จักสิอยู่นำเฮานี่โดนปานใดเนาะอยากให้เราไปหาแม่เรา ให้แม่เราเห็นหน้าเห็นตาเราอหยังจังซี่แหมค่ะทุกคนค่ะ เราสิอื้อนอนำยายเพ็ญบ่เนี่ยอยากให้เราไป ยิ่งแม่ย่าก็ยิ่งอยากให้ผู้ชายไปหาอยู่เด้ก่อนหน้านี้ อยากให้ไปหาแต่ใดนั่นล่ะ คนเฒ่าเนาะ ข่าวบ่ดีเลย คุณทิมเพิ่นก็บ่แฮปปี้ละตอนนี้ เพิ่นก็จอบเบิ่งมื้อแลงน่ะเพิ่นสิได้โทรไปอีกโทรไปโรงพยาบาล อันลูกสาวนั่นสิเอาไปอยู่นำก็บ่ไป เขาหับไปพักบ้านจังซี่แหมค่ะทุกคนค่ะ ย้านแต่เขาบ่มาส่งคุ้ม <laughs> คนเฒ่า คุ้มลูกสาว คุ้มลูกสาว อันนี้คือคุณทิมบอกสู่ฟังเนาะคุ้มลูกสาวให้ลูกสาวนี่พามาส่งบ้าน อยู่ได้บ่กี่มื้อกับคุ้มให้เขาเอามาส่งบ้าน มักอยู่ผู้เดียว ยายไปไหนมักอยู่ผู้เดียว นักเฮ็ดอีหยังผู้เดียวเฮ็ดด้วยตนเอง ว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดด้วยตนเอง แล้วก็ช้อปปิ้ง ขนาดเฒ่าขนาดนี้ก็ยังอยากขับรถไปผู้เดียว ขับรถเองช่วงเราหลงๆลืมๆนั่นล่ะ ทุกคนเป็นห่วงเราหมดเลยบ่อยากให้เราแตะรถเลย นี่แหละพอดีกับเราก็มาล้มจังซี่แหละค่ะ ทุกคนก็คิดว่าเราคือสิบ่ได้ขับรถอีกดอก จะเป็นคิดว่า แล้วก็คิดว่าคือสิบ่ลูกเราเนี่ยคือสิบ่มีคนปล่อยให้เราอยู่ผู้เดียว เบิ่งติล่ะล้มแล้วเรายังจำบ่ได้เลย ว่าเราเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยเพราะหยังเวลาคุยกับแม่ย่าจังซี่เซลูกันเนาะยายเพ็ญก็โชว์นั่นโชว์นี่ให้เบิ่งจังซี่เนาะฤดูมีบักม่วงสิฤดูดอกนั่นดอกไม้ในบ้านมันงามมันหยังโชว์เราหมดเด้ถามเขาว่าอยากมาบ่เราก็ว่าเราอยากมาเด้อยากมานี่แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าเราเฒ่าขนาดนี้แล้วลำบากในการนั่งเครื่องไหมคะทุกคนค่ะเพราะว่าอเมริกามันไกลเนาะมันไกลก็ได้ยินแต่เขาว่าไกลล่ะยายเพ็ญก็เว้าตามเขาแหละแต่ว่ายายเพ็ญบ่ทันได้ไปจักเที่ย <laughs> บ่ทันได้ไปจักเที่ยก็ว่าไกลนั่นล่ะไกลจนคุณทิมก็ว่าแม่ย่านี่นั่งบ่ได้ดอกช่วงที่เรามาแต่งงานยายเพ็ญน่ะคือเราอายุ69ปี69ปีก็ถือว่าเฒ่าเลยเด้สิ70ไปแฮงล่ะอีกปีเดียวก็70ปีนั่นน่ะเรามาแต่งงานยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรายังดูดีเด้อค่ะทุกคนนะคนเฒ่าฝรั่งเนาะ60 70นี่ยังดูดียังโอเคอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้น่ะหลงลืมๆแล้วจังไดเนาะคุณจิมเนี่ยเราห่วงแม่เราแฮงตอนนี้สิคุยกับเราอยู่เนี่ยเราไปยามแม่แล้วเราสิไปบ่อือฮึแซ่บเลยค่ะทุกคนค่ะ แซ่บ แต่ว่าคนกินทรงสิบ่แซ่บปานใด มันมีเรื่องให้คิดเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งแช่แข็ง ใกล้สิเบิดละ เดี๋ยวสิซื้อมาอัดตู้ไว้อีกอยู่ มักกินกุ้ง แต่ว่ากุ้งสดยายเพ็ญน่ะ บ่กินแล้ว กินแบบเป็นเมี่ยงไปเลย บ่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งตามข่าวมื้อนี้เนาะ สารคาม โอ้ น้ำท่วมอย่างคักเลยตอนนี้ น้ำไหลแฮง คิดว่าหลายหม่องหลายจังหวัดล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ ฝนคือสิตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ คือบ้านยายเพ็ญเนาะ จั่งใดก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อค่ะ ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ บ่สิขับขี่ตามท้องถนนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ปลอดภัย สนุก กินแบบนี้แซ่บ คำใหญ่แต่แซ่บ <laughs> กินแบบคำใหญ่แบบตาสวด <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงสิคุยกับลาวอยู่ อยากให้ลาวกลับไปหาแม่ย่า ลาวสิไปบ่ ลาวสิว่าจั่งใด คือเขาคือเฮาเนาะ ยิ่งอยู่ไกลกันจั่งซี้ อุ้ยทุกคน กินเพลินบอกเพลินเลย มาทักมาทายด้วยค่ะเด้อนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเมนูยายเพ็ญ กับบรรยากาศเย็นๆค่ะทุกคนค่ะหนาวคุณละลมมีวีเลยตอนนี้ ฝนลิ้นฝนตกเนาะค่ะเนาะ พายุเข้า คลิปหน้าพอกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะก็ให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ